สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาแกะกล่องนะครับ IQ X Ken เป็นรุ่นล่าสุดนะครับ รุ่นนี้มี waterproof ด้วย Made in Japan กล่องนี้คือดีไซน์มาแบบว่า ก็คล้ายๆกับ i-mobile เดิมนะ แต่ว่า Made in Japan นะครับ แต่จะสังเกตว่าอันนี้มีสเปคด้วยแต่ว่ามันดูบางๆนะ ดูไม่ค่อยเด่นชัดนะครับ มันจะดูกลืนกับ พื้นกล่องนะครับ ฟังก์ชันหลักคือมี waterproof นะครับ มี Smart Sonic ด้วยนะครับCPU 2.2 Quad Core นะครับ พื้นที่ 32 กิกนะครับ แล้วก็ RAM 2 กิก หน้าจอ 5 นิ้ว Full HD นะครับ กล้องหลัง 13 ล้านนะครับ กล้องหน้า 1.2 ล้าน Android 4.2 นะครับ รองรับ 4G เป็น Nano SIM นะครับ CPU ไปแล้ว Smart Sonic Waterproof แล้วก็ Full HD แกะกล่องกันดีกว่านะครับผม ดูว่ามีอะไรบ้าง โอ้ เปิดมา คุ้มจริงๆ คุ้ม เวอร์ i-mobile นะครับ แถมซิมมาด้วยแน่นอน แปะสติ๊กเกอร์ด้านในมาแบบนี้ โทรฟรีแชทฟรี ผ่านไลน์ไม่จำกัด พร้อมเน็ต 3G 500 เมกนาน 10 เดือน คุ้มเวอร์นะครับ ใครที่ใช้ ไลน์ ใช้ Facebook ฟรี 1 เดือนด้วยนะ เมื่อเติมเงินครั้งแรก100 บาทขึ้นไป มาแล้วตัวเครื่อง ก็ถูกแพ็กเกจมาแต่ว่าตรงนี้มี <laughs> ยับยับนิดนึงนะ ตอนแพ็คลงไป มีเหมือนเดิมครับ IQX Ken รายละเอียดบอก เอาให้ครบนะครับ มีซิมให้ด้วยเป็นนาโนซิมจาก i-mobile ตัวนี้รองรับ 4G นะครับ หากจะใช้ 4G ก็ได้ จากค่ายที่คุณรู้ว่าเป็นค่ายไหน To Move H นั่นเองนะครับ เอ๊ะ แกะไงเนี่ย มันจะต้องแกะแบบนี้ โอ้โห แพ็กเกจโอเคเลย ของแถมจัดเต็มเหมือนเดิมไหม นี่ครับ ฟิล์ม อะแดปเตอร์ หูฟัง สาย USB นะครับสำหรับชาร์จ wall charge อันนี้อะไรเนี่ย ปึ๊บ เอาดึงออกไงอ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ อาจจะเป็นสำหรับ ที่ จิ้มถาดซิมนะครับ ไว้ก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็มีเท่านี้แล้วก็มีคู่มือนะครับ เอ๊ะปกติน่าจะมีเคสด้วยตรงนี้ ไม่มีเคสแถมมาหรือนี่ หมดแล้วครับไม่มี ก็มีเท่านี้เลย ปึ๊บ ปึ๊บ มีเท่านี้นะครับ มีอยู่เท่านี้จริงๆด้วยไม่เป็นไร เท่านี้ก็เท่านี้ละ ปกติเขาน่าจะเต็มเคสแถมให้นะ ค่ายนี้ไม่น่าพลาด เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีก็คงต้องหาซื้อเพิ่มกันแล้วนะครับ คาดว่ามีขายแน่ถ้าไม่มีแถมให้ ปึ๊บเอาแกะใส่ไงละเนี่ยแบบนี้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  ดึงอ๋อโอเค ใส่ไปเหมือนเดิมได้แล้วครับ เดี๋ยว เวอร์ เวอร์จริง 3G i-mobile 3GX มาดู IQX Ken ครับ ตัวนี้ 2.2 Waterproof Smart Sonic Support 3G 4G ทุกค่ายนะครับแต่ว่าเขาเป็นซิมเดียวนะตัวนี้ไม่ใช่2ซิมเหมือนแต่ก่อนที่เขาออกมาไม่ว่าจะเป็น IQX 123 Octo หรือว่า Blitz นะครับ ตัวนี้ Made in Japan ด้านหน้าจะเห็นว่าไม่มีลำโพงนะครับเขาใช้เทคโนโลยี Smart Sonic นะครับใช้การสั่นสะเทือนนะครับ มีเซ็นเซอร์มีกล้องนะครับเรียบร้อย ปุ่มปิดเปิดอยู่นี่นะครับอันนี้กล้อง3ล้านมี NFC ด้วยนะครับ อันนี้สำหรับชาร์จนะครับจะมีที่ชาร์จที่เป็น quick charge แต่ว่าอันนี้ต้องซื้อเพิ่มนะครับไม่รู้ว่าจะเอาเข้ามาขายหรือเปล่า เลขลดเสียงนะครับอยู่ด้านหลัง ตัวเครื่องจะเห็นว่า อารมณ์คล้ายๆ Butterfly เนี่ยเนาะอีกค่ายหนึ่งนะครับ คล้ายๆคล้ายๆ ดีไซน์ต้องบอกว่าขอบบางแต่ว่าตรงนี้เห็นว่ามันก็เป็น slope นูนขึ้นมานะครับจนถึงฝาหลัง ก็ทำให้ตัวเครื่อง ก็หนาพอสมควรถ้าดูจากขอบด้านล่างนะครับ แต่ถ้าเราดูขอบตรงด้านข้างเนี่ยจะเห็นว่าบาง นี่บอกว่า Qualcomm 3G/4G นะครับแต่นี้ i-mobile มาใช้ Qualcomm นะไม่ใช่ MTK ได้ก่อนแล้ว Manufacturer in Japan ด้วยนะครับด้านล่างมีช่องเสียบหูฟังนะครับช่อง Micro USB แล้วก็ตัวนี้ พาใส่ซิมนั่นเองนะครับจริงๆน่าจะสามารถเพิ่มเมมได้แต่นี้ มันน่าจะมีแค่ ซิมเนาะ พาใส่ซิมเท่านั้นนะครับ โอเค ก็รองรับนาโนนะครับ ตัวฟีเจอร์ จะเป็นยังไงบ้างเนาะลองดูเปิดเครื่องได้หรือเปล่านี่ครับ ถือมือซ้ายเปิดเครื่องปุ๊บมาแล้ว i-mobile ครับ Intelligence of Change Change จริงๆครับ เพราะว่าปกติเปิดเครื่อง ไม่ใช่แบบนี้เนาะ โอ้โอ UI เปลี่ยนไปนะครับ UI เป็นแบบว่า สำหรับ i-mobile ไม่ใช่ i-mobile ทั่วไปนะครับ ก็เรื่องซอฟต์แวร์หรือ UI ก็เดี๋ยวคง ต้องมาดูกันอีกทีนะครับ ฟีเจอร์เขาน่าจะเยอะอยู่ครับ เยอะเลยครับ ปิดเครื่อง เปิดเครื่อง ได้ มีตอนตัว on ด้วยนะครับ ความเร็วก็ใช้ได้อยู่ครับ กล้องลูกเล่นเยอะนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์ ความเร็วปึ๊บ 4.2 นะครับ ก็คงจบการแกะกล่องไว้เท่านี้นะครับ เอาไว้รับชมกัน ใน Review ถัดๆไปครับผม ขอบคุณครับกับ IQX Ken จาก i-mobile สวัสดีครับ